ครับก็กลับมาพบกันนะครับใน part ที่2นะครับ ของเรื่องของ พันธุกรรมนะครับพันธุกรรมนะครับใน part แรกเราพูดถึงเรื่องของโครโมโซมยีนนะครับแล้วก็ DNA ไปนะครับก็มีเพิ่มเติมนิดนึงครับเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จากในส่วนของ part แรกนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ตรงนี้นะครับครูพูดถึงว่า โครโมโซมร่างกายมนุษย์เรามีทั้งหมด46แท่งใช่ไหมครับถ้าเราแบ่งออกเป็นคู่ๆจะได้ทั้งหมด23คู่ใช่ไหมครับ โดยเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยนะฮะจะมีเหมือนกันอยู่22คู่เหมือนกันเลยนะครับลักษณะนะครับส่วนคู่ที่23เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ ก็คือของเพศชายก็อีกแบบนึงของผู้หญิงก็อีกแบบนึงนะครับ ใน22คู่ที่มันเหมือนกันเนี่ยระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ เราจะเรียกว่า โครโมโซมเพศ ไม่ใช่ขอโทษครับโครโมโซมร่างกายนะครับโครโมโซมร่างกายหรือเรียกว่าออโตโซมนะครับออโตโซมนะครับโครโมโซมร่างกายส่วนอีกคู่หนึ่งที่มันไม่เหมือนกันคู่ที่23เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่าโครโมโซมเพศนะครับ นะอันนี้คือเพิ่มเติมในส่วนของ part ที่แล้วนะครับอันนี้ใน part นี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงเรื่องของที่มาของการค้นพบยีนนะครับว่ามันเป็นตัวนำ ลักษณะพันธุกรรมอย่างไรนะครับคนที่ค้นพบนะครับก็คือเป็นถือว่าเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ของโลกเรานะครับก็คือเกเกอร์เมนเดลนะครับเกเกอร์เมนเดล นะเกเกอร์เมนเดลเนี่ยก็เป็นหมอแล้วก็เป็นนักบวชนะครับก็ไปบวชอยู่นะเป็นของศาสนาคริสต์นะครับแล้วก็ได้ทำการศึกษาปลูกถั่วลันเตานะครับที่โบสถ์นะฮะก็ศึกษาก็ค้นพบว่าถั่วลันเตาเนี่ยก็มีลักษณะที่เด่นชัดอยู่ลักษณะด้วยกันอยู่7ชนิดนะครับก็มียกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นพวก เมล็ดเรียบเมล็ดขรุขระเมล็ดสีเหลืองเมล็ดสีเขียวฝักอวบฝักแฝฝักสีเหลืองฝักสีเขียวอย่างเงี้ยครับแตกต่างกันดอกสีม่วงดอกสีขาวต้นสูงต้นเตี้ยอย่างเงี้ยครับ นะทีนี้เขาก็เอามาตรงนี้ด้วยความแตกต่างกันเนี่ยก็เอามาลองผสมพันธุ์กันดูนะครับก็มาดูว่าเขาผสมพันธุ์กันได้ยังไงบ้างนะครับ นะ ก็เวลาเขาผสมพันธุ์นะครับไอ้ดอก ถั่วลันเตาเนี่ยมันจะเป็นดอกเขาเรียกว่าดอกสมบูรณ์เพศอะไรไว้นี้ครับ เป็นดอกสมบูรณ์เพศแล้วก็เป็นดอกครบส่วนด้วยดอกครบส่วนก็คือมีทั้งกลีบดอกกลีบเลี้ยงใช่ไหมเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียถ้าเป็นดอกสมบูรณ์เพศก็คือมีทั้งเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะครับอันนี้เวลาเขาผสมพันธุ์กันเนี่ย เขาก็จะผสมแบบข้ามก็คือเอาเกสรเพศผู้ตัวนี้ไปใส่เกสรตัวเมียอีกดอกหนึ่งนะครับเนาะ อันนี้พอผสมออกมาเป็นยังไงครับอย่างตัวอย่างนี้นะครับเขาเอา ถั่วลันเตาดอกสีม่วง พันธุ์แท้เลยฮะกับดอกสีขาวพันธุ์แท้มาผสมพันธุ์กัน นะเอาผสมข้ามกันเลยฮะผสมปุ๊บปุ๊บพอผสมเสร็จแล้วเนี่ย ตรงที่มีเกสรตัวเมียมันก็จะติดดอกติดฝักใช่ไหมครับติดฝักพอได้ฝักออกมาก็ได้เป็นเมล็ดแล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยไปเพาะไปปลูกนะครับปรากฏว่าพอปลูกขึ้นมาโตเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ย มันออกดอก ปรากฏว่าดอกที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างเอาสีขาวกับสีม่วงมาผสมพันธุ์กันเนี่ยปรากฏว่ามันได้ลูกทุกต้นเลยครับปลูก400ต้นมันก็ได้ทั้ง400ต้นเนี่ยจะได้ดอกสีม่วงหมดเลยนะครับ 100% สีม่วงแบบ 100% เลย อ๋อนะอันนี้เห็นนะครับนักเรียนสังเกตแล้วว่าดอกสีขาวหายไปนะครับลักษณะสีขาวหายไปอันนี้เขาก็เลยเอา ไอ้ต้นในรุ่นที่หนึ่งนะฮะรุ่นลูกมันเนี่ย พอมันโตออกมาปุ๊บเขาก็ผสมข้ามกันอีกดอกสีม่วงเหมือนกันนะฮะดอกสีม่วงกับสีม่วงนะฮะผสมพันธุ์กัน ปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วได้เมล็ดออกมาก็เอาเมล็ดเนี่ยไปปลูกใหม่ในรุ่นเป็นรุ่นที่สองเห็นไหมครับรุ่นที่สอง ปรากฏว่า เอาไปปลูกแล้วพอออกมาปุ๊บ ออกดอกออกมา สมมติมี400ต้น400ต้นใน400ต้นเนี่ยจะมีสีม่วงอยู่300ต้นมีสีขาวอยู่100ต้น นะครับ สังเกตว่าสีขาวปรากฏมาในรุ่นที่2นะครับจึงเกิดความสงสัยว่าอ้าวแล้วในรุ่นแรกเนี่ย ดอกสีลักษณะสีขาวเนี่ยมันหายไปไหนแล้วทำไมจึงมาเกิด ในรุ่นที่2นะครับ ก็สันนิษฐานของเมนเดลก็เลยว่ามันก็น่าจะมีตัวอะไรนะที่นำพาลักษณะนะครับมา แล้วมันถูก บดบังในรุ่นที่1แล้วก็บังเอิญว่ามันมาแสดงออกอยู่ในรุ่นที่2นะครับก็เป็นที่มาของคำว่ายีนนั่นเองนะครับ ก็อธิบายว่าในรุ่นแรกนะครับที่สีขาวมันหายไปเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าลักษณะพันธุกรรมมันน่าจะแบ่งเป็น2ประเภทใช่ไหมครับก็คือลักษณะเด่นกับลักษณะด้อยนะ อะไรที่มันเด่นกว่ามันถ้าอยู่กับด้อยเนี่ยมันจะต้องแสดงลักษณะที่เป็นเด่นออกมาอย่างเช่นดอกสีม่วงเป็นลักษณะเด่นดอกสีขาวเป็นลักษณะด้อยถ้าดอกสีขาวกับสีม่วงมันอยู่ด้วยกันดอกสีขาวจะไม่แสดงออกมามันจะแสดงลักษณะเด่นก็คือสีม่วงอย่างเดียวนะ ทีนี้พอออกมาปุ๊บเนี่ย พอในรุ่นที่2เนี่ย มันก็จะมี ลูกมันก็จะมียีนผสมกันใช่ไหมครับของพ่อของแม่ก็คือของพ่อสีขาวของพ่อสีม่วงของแม่สีขาวอยู่แต่นี้พอไปสร้างเซลล์สืบพันธุ์มันก็จะแบ่งครึ่งอ่ะแล้วแต่จะได้สีขาวสีม่วงนี่ถ้าในจังหวะเดียวกันเนี่ยมันไม่สีขาวกับสีขาวมาเจอกันพอดีมันก็เลยไม่มีตัวสีม่วงมาข่มใช่ไหมเป็นลักษณะด้อยทั้งคู่มันก็เลยแสดงดอกสีขาวเกิดขึ้นมานะครับนะส่วนอีกส่วนสีม่วง3ส่วนเนี่ยก็คืออาจจะมีสีม่วงกับสีม่วงมาเจอกันก็เป็นสีม่วงไปสีม่วงสีขาวมาเจอกันมันก็กลายเป็นลักษณะเด่นก็คือสีม่วงนะครับออกมาจึงเป็นลักษณะอัตราส่วน3ต่อ1นะครับนะอันนี้อัตราส่วน3ต่อ1นะครับไอ้ตรงส่วนอัตราส่วนนี้เป็นส่วนที่นักเรียน ก็น่าจะรู้นะครับนะ ส่วนในรายละเอียดตรงส่วนนี้นะครับก็จะไม่ลงเจาะลึกนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นที่มาของว่าการศึกษาของเมนเดลลักษณะศึกษาประมาณนี้ที่จริงเขาศึกษาต่อนะครับในลักษณะที่เป็น2ลักษณะ3ลักษณะอีกนะครับก็เดี๋ยวให้ ก็ศึกษาในระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะครับ ก็อันนี้ก็จบใน part ที่2นะครับเดี๋ยวจะมาต่อกันใน part ที่3นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ที่3ครับ